มาดูดูปีที่แล้ว
ดูนะครับดู นี่คือเราปล่อย ไว้ทำเชื้อนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เต็มเลยเต็มคันนาเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม
เต็มเลย
ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีตลอด
เนี่ยดูเต็มเลย
พูดให้ฟังดูดีนะครับ เนี่ยปล่อยก็คือไม่เห็นแล้วมันบาน
ช้างเรามาดูข้างบนดูนี้
<laughs> ดู
โอ้โห
ดู ดู
เอ้า ได้ยังไง
ดู ดูดู
โอ้
ดูโอ้โห
โอ้ช้างเธอขึ้นมาดูข้างบน
ไหน
เธอมาดูข้างบน ดูตั้งแต่ข้างล่างเธอดู
<laughs> ดู ดู
เธอดูตั้งแต่
ทางนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เต็มคันนาเลยเห็นไหม
ดอกใหญ่ด้วยนะเนี่ย
เห็นไหม ดอกใหญ่นะนี่คือปล่อยไว้ทำเชื้อครับ แล้วมันก็จะขึ้นทุกปี นะครับ
มันแอบขึ้นแล้วไม่มาเจอ
มันก็จะขึ้นทุกปีนะครับ ดู
ที่คนมาเดินแล้วนี่
เนี่ยดอกแต่ละดอกเนี่ยใหญ่เห็นไหม เห็นไหมเราก็จะปล่อยไว้ทำเชื้ออย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นของมัน อืม เนี่ย เนี่ย ดู แตกแล้วก็ปล่อยไว้ สวยนะ เห็นไหมครับ เต็มเลย เราก็ปล่อยไว้เต็มคันนาอย่างเงี้ยครับ ปีหน้าเราก็เก็บได้ เราไม่ต้องเก็บเขาหมดนะครับ เราก็ปล่อยไว้ทำเชื้อของเรา นี่ฮะ ทั้งสองฝั่งเรามีหมดแล้วครับ นี่ฮะ เราก็ปล่อยปล่อยไว้ โอเคครับ